หน้ามันจะย่นย่นล็อก นะหน้ามันจะไม่เหมือนตัวอื่น <laughs> แมวไทยแท้นะเนี่ยไม่ใช่เปอร์ซงเปอร์เซียอะไรคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่เหมือนนะ <laughs> ตั้งชื่อว่าขาวเหลือง ตามลายเขา นะ สามีมันน่ะ เนี่ยสีภรรยาทั้งหมดเลยนะ ตั้งชื่อว่าจอยจ้อยบักจอยจ้อยอ่ะ ตามชื่อช่อง <laughs> โอ้ เป็นเมียมันหมดอ่ะ <coughs> มีตัวผู้อยู่ตัวเดียวอ่ะ ตัวผู้ตัวอื่นก็โดนกำจัดหมดแล้ว20 กว่าตัว เหลือแค่นี้เหลือแต่ตัวเมีย <laughs> ไม่รู้ใครเอาไปกินหมดเลยตั้งเกือบ20 ตัวเหลือแค่7 ตัว ตัวผู้1ตัวเมีย6หนูไม่ยอมพี่หนูไม่ยอมหนูไม่พร้อม ว่าไงขาวเหลือง กินเนื้อขาวเหลืองกินเนื้อไม่ว่าหรอก หน้าไม่เหมือนแมวตัวอื่นเนาะ แมว ไทย เขาเรียกอะไรแมวพันธุ์ไทยแท้ แมวไทยพันธุ์แท้ หน้าเหมือนแมวเปอร์เซีย เหมือนแต่หน้า <laughs> ขนไม่เหมือนดูนะ หน้าเงยหน้าขึ้นไหมคุณผู้ชมชมหน่อยนะอีเปอร์เซีย ตั้งชื่อว่าขาวเหลืองตามลายของตัว อีนี่มึงก็จะมาบังหลายก็จะถ่ายทำคลิป นะ ดูหน้าเขาเนี่ย เหมือนแมวไทยนะครับ มันก็ระแวงจังเลยอ่ะ หน้าย่นย่นเนาะ โอ้ยชะมดชะม้อย เขากำลังถ่ายทำคลิปกูแมวหน้าแปลก นั่นแน่ จะจับโยนใส่ปากหมาดิ ให้มันขย่ำขย่ำ <laughs> กินเนื้อขาวเหลือง หน้าไม่เหมือนเขาอะ